Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับเราเจอกันทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับก่อนที่จะมาแข่งเกมนี้คุณต้องใช้สมองมันสมองคุณเพราะเราต้องจดจำเยอะจดจำกันเยอะๆแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนช่วยบอกเพื่อนไม่ได้แต่ทำท่าได้นี่คือตอบมาเป็นตับ วิธีการก็คือฝั่งของคุณบีนจะได้เล่นก่อนพวกคุณจะได้พยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยรอเรือทั้งหมดเลย รอเรือทั้งหมดคุณบีนจะยืนอยู่ตรงนี้คุณ3คนจะอยู่ตรงนี้เรียงยังไงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณจะไม่เห็นจอทีวีบีนจะใบ้มาสมมติมันเป็นกอไก่เอ้ยเอกเอกเอกไก่
ไก่
คนที่สองมาไอ้ทำกับข้าวในครัวที่ร้านอาหารกุ๊กก็ต้องบอกว่าไก่กุ๊กแล้วก็จำสองของเพื่อนด้วย
เป็นตับเรียกเป็นตับเลย
ช่วยกันจำแต่บอกเพื่อนข้างๆไม่ได้แต่ใบ้ท่าได้
และแอบดูจอได้ไหมคะ
แอบดูจอยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
ถ้าแอบดูจอไม่ได้แล้วแอบเหงาได้ไหมคะ
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของ
รายการร้องเพลงเนี่ย ขยันร้อง
เอาตรงนะ
เขินนะเขินเนาะ ไม่น่าส่งมาแบบนี้
อันนี้ไปหาฟังที่ไหนคะเพลงนี้
ไปฟังได้ที่แอปยมโลกครับ
แอปใหม่เหรอ
พวกคุณพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปเลยเข้าที่เชิญ จะเร็วจะช้าจะได้มากได้น้อยอยู่ที่คุณบีนเขาเป็นคนใบ้นะ
รอเรือไป
รัวๆเอาให้เต็มที่พูดได้พูดได้แต่อย่าพูดคำนั้นเท่านั้นเองรอเรือทั้งหมดจ้ะพร้อมแล้วเริ่ม
คู่กับง้อป่า
รจนา
รจนาได้แล้วหนึ่ง
มีคนโทรมาต้อง
รับสาย
ไม่มีสายไม่มีสาย
รับ รจนารับ
เป็นแฟนกัน
รัก รจนารับรัก
ส่งอาหาร
ส่งอาหารก็แกร็บอะไรอะ
แกร็บเรียกว่า
แกร็บเรียกว่าอะไรไรเดอร์
รอเรือ
อ๋อรจนารับรักไรเดอร์
โอ้ไรเดอร์ไป
อันดับแรกอะอันดับแรก
เริ่ม รจนารับรักไรเดอร์เริ่ม
แลดแลด
รจนารับรักไรเดอร์เริ่ม
มีแลดซะด้วย
รูด รจนารูดซิปรจนารับรักไรเดอร์เริ่มรูดซิป
โอ้เก่งว่ะ
Oh my god
ริวิ่งอะไรอะ
คล้ายๆรีบ
เร่ง
เร่ง
รจนารับรักไรเดอร์เริ่มรูดซิป เร่ง
ต่อจากเร่งเมื่อกี้
รีบ รจนารับรักไรเดอร์เริ่มรูดซิป
เร่ง
เร่ง รีบ
มานี่ มานี่หน่อย
เรียก รจนารับรักไรเดอร์เริ่มรูดซิปเร่งรีบเรียก
ฉลาดว่ะ
ปลาที่อยู่กับหมอปลา
ปารัตนาเหรอ
รัตนา
รจนารับรักไรเดอร์เริ่มรูดซิปเร่งรีบเรียกรัตนา
เอ้ยได้ด้วย เร็วเร็ว หมดเวลา มากลับบ้าน
ไปโอเค
ไปไหน
กลับบ้านแล้วค่ะ
ตั้งแต่ทำรายการมาปกติเขาจบที่8ที่9ไอ้นี่จบที่10คำ โอ้โหโคตรเก่งเลยอ่ะแล้วเขาจำได้แล้วเขาสามารถตอบได้โดยที่พลาดน้อยมากอันเนี้ยเขาได้ไป10คูณ2เท่ากับ20บวกเก่าอีก35ตอนนี้เขานำไป55คะแนนแล้วครับ
พี่ทำได้
คุณเวลลี่
ครับ
ดูจากสภาพ
เป็นไง
คุณเข้าเกมต่อไปเลยดีกว่า
ผมอยากเห็นพวกคุณเล่นและมีความพยายามเขารอเรือใช่ไหมถ้าเขารอเรือคุณเอาลอลิงไป ทุกคำลอลิงหมดเลย
ลิงจักจัก
แล้ว
กูจะไปยังไง
ลอลิง
ไม่ต้องห่วงทีมนี้เขามีทนายค่ะกว่าจะเรียนจบทนายนี่เขาต้องท่องกฎหมายตั้งกี่ข้อ เขากว่าเขาจะท่องได้
อะไรเรียกว่า
วัด
กันไปเลย
ใบให้เร็วนะโบนะ
สู้
พร้อมนะลอลิงทุกคำนะเริ่ม
เฮ้ยคนแรกคนไหนวะ
คนนู้น
พ่อหลานพ่อของใบเฟิร์น
ตลกอ่ะ
ตลกตลกตลก
เขาชื่ออะไรคะ
จตุอะไรจตุอะไร
ลุงลง
โอเค
ลุงลงได้แล้วลุงลงไป
จกกระเป็ดจกกระเป็ดก่อนจกกระเป็ด
อุ้ยเหมาะ
ลามก
ลามก
ลุงลงลามก
เก่งมากไปไป
ไม่ขึ้นอ่ะ
ลง ลุงลง ลุงลง ลามก ลง
ไปไป
ต่างชิปปี้มา
ลิ้น ลุงลงลามกลงลิ้น ท่านประธานแล้วมี
ลิฟ
รองประธานลิฟ
ไม่ใช่ผู้ช่วยผู้หญิงผู้หญิง
เลขา
ผู้หญิงข้างใน
เลขา
ลุงลงลามกลงลิ้นเลขา
ต่อ
ไม่ตื้น
ลึก ลุงลงลามก ลงลิ้นเลขาลึก
เอาอีกคำนี้ค่ะลาก ลุงลงลามกลงลิ้น ลิ้น เลขาลึกลาก
เก่งมาก
เอเอเอเตรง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 
ลอลิง ลิเกถูกต้องเอาเลย
ลุงลงลามกลงลิ้นเลขา ลึกลาก ลิเก
ได้เว้ย
ถ้าแบบนี้จบ หนุบหนุบจุ่มหนุบหนุบนับ
เขาเรียกทำอะไรอย่าทำเขา ลวนลาม
ลวนลาม ลุงลงลามกลงลิ้นเลขาลึก
ลาก
ลาก
ลวนลาม
ลวนลาม
ไม่มีหายลิเกลิเกอยู่ไหนเอาไหม
ลุงลงลามกลงลิ้นเลขาลึก
ลาก
ลากลิเก ลวนลาม
หมดเวลา
ได้เก่งแล้วค่ะเก่งแล้วเก่งแล้ว
เยี่ยม ถ้าให้คำนวณว่ากินไปแล้วกี่ชามบนโต๊ะเนี่ยเร็วเลยนะ แต่ตรงเนี้ยให้ช่วยจำเนี่ยไม่ได้แล้วแต่คุณก็ได้8ครับโอเคครับพี่8คูณ2เท่ากับ16บวกเก่า25นะครับตอนนี้ตามอยู่41ต่อ55เท่านั้น
เดี๋ยว คุณใช้ว่าเท่านั้น กับพวกเรา
เดี๋ยวยังเหลือข้อละ5คะแนนเพราะฉะนั้นพอมันห่างไปปุ๊บเนี่ยคุณสามารถแซงเขาได้เลยเกมที่ผมเลือกมาให้ข้อละ5คะแนนใบให้ท่า
โอ้โหยากข้าไป
อุ้ยตอนนี้ได้
โคโยตี้
โคโยตี้นะ
นี่เหมือนตัวยี่วะเหมือนเหรอวะ
แบทแมน
ทำให้เหมือนทำให้เหมือนเดี๋ยวนี้ซาร่าทำให้เหมือน ไม่ใช่อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
Hollywood Game Night Thailand